สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการใช้งานนะครับ ของการ ใช้เชื้อรา trichoderma นะครับตัวนี้อันนี้เป็นประเภทเชื้อสดนะครับถุงนี้ก็250กรัมนะครับ1ถุงเนี่ยก็คือเอาไปผสมน้ำแล้วก็เอาไปฉีดต้นไม้ได้นะครับที่ประมาณนะครับ25ลิตรเนาะ ประมาณนี้เพราะว่า1กิโลกรัมได้น้ำใช้กับน้ำประมาณ100ลิตรนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราใช้ไม่หมดนะครับ ก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับใส่ในช่องตู้แช่ผักนะครับ อันนี้เชื้อสดเลย เดี๋ยวผมแกะ นี่สั่งออนไลน์มานะครับก็มีขายนะ นี่นะครับเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ผสมกับน้ำ นะครับ25ลิตร นะ ซึ่งผมได้ทำการตวงไว้แล้ว ครับ เชื้อมันยังมีอยู่ด้านใน ก็กวนเลย นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กรองเอาเฉพาะน้ำนะครับไปทำการฉีดพ่น เนาะ ส่วนที่เหลือนะครับที่เป็นเม็ดข้าวอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอาไป ใส่บริเวณที่เป็นโคนต้นของต้นไม้ได้นะครับ ก็เขาก็จะทำงานและนี้วิธีการ ที่เราเอาไปรดเนี่ยเราก็ รดช่วงเย็นนะครับ เนื่องจากว่าตัวของเชื้อรา trichoderma เนี่ย เขาอยู่ในกลุ่มเชื้อราเขาจะชอบความชื้นและก็เย็น อันเขาไม่ชอบแสงแดดนะครับ เราก็เลยต้องใช้วิธีการรดตอนช่วงเย็นๆเพื่อที่จะให้เขาสามารถเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานนะครับ ก็ หลังจากนั้นเราก็เอาไปใช้ได้แล้วก็ ในช่วงของการรด trichoderma เนี่ยถ้าเป็น พวก ผักใบ หรือว่าเป็นพืชอะไรที่มันกินใบหรือทุกๆ 5-7 วันนะครับ ถ้าเป็นไม้ยืนต้นก็อาจจะเป็น เดือนละครั้งอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เราก็ต้องดูความถี่ด้วยว่า ใบของพืชหรือว่าตรงโคนพืชเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เพราะในช่วงของหน้าฝนเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้ความถี่มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเชื้อรา ก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกรองนะครับ กรองเอาแต่สปอร์ นะครับไปใช้งาน พวกเศษที่เป็นเศษข้าวเศษอะไรเงี้ย เราก็ค่อยเอาไปรดโคนต้นต่อ จากที่ทำการกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวกากเราจะไปใส่ตรงโคนต้นไม้นะครับ แล้วก็น้ำเดี๋ยวเราจะเอาใส่ใน เครื่องพ่นนะครับพ่นปุ๋ยตัวนี้นะครับ เป็นถังขนาด 5 ลิตรนะครับ หลังจากที่เราทำการกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เอามาใส่เครื่องตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นเครื่องขนาด 5 ลิตรนะครับ อันนี้มันจะปั๊มได้สูงสุดครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 15 ครั้งนะครับ ต่อการใช้ 1 ครั้ง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแรงดันจะเกินนะ ทีนี้พ่นได้เลย มันก็จะมีการปรับ หัวฉีดนะครับ สามารถ อันนี้คือเป็นแบบ ฟอกกี้นะครับ แบบเจ็ตก็คือแบบลำตรงนี่ก็ได้นะ เนี่ยอันนี้เป็นแบบลำตรง นะครับ แบบตรงแบบนี้ นู่น หลายเมตรเลยนะ ประมาณ 5-6 เมตรนู่นลำตรงนะครับ นี่แบบฟอกกี้ ที่เราจะใช้ในการพ่นนะครับ เราก็จะ ไปพ่นกันเลยนะครับ ก็พ่นให้ทั่วทั้งใบนะครับ แรงดันเริ่มหมดละ แล้วก็สามารถปั๊มใหม่ได้ นะครับ ก็จะรุนแรงขึ้น กระจายทั่ว เห็นไหม ฉีดไปเลย ถ้าเรากลัวไม่ทั่วเราก็ให้มันทั่วๆ ได้ประมาณ 2 แถวพอดีนะครับ ที่ผมฉีด 5 ลิตร ที่เติม 5 ลิตรในนี้ก็ได้ประมาณ 2 แถว ก็ถือว่าโอเค ว่านี่เราฉีดแบบเต็มที่เลย นี่คือระบายความดันนะครับ โอเค หลังจากที่เราใช้งานเสร็จนะครับ เราก็ต้องระบายความดัน นี่นะครับ ตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ ก่อนที่จะไปใช้งานใหม่ก่อนที่จะเติม โอเคหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ